ไฟฟ้าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิต และเคยมีใครตั้งคำถามไหมครับว่า ค่าไฟฟ้าคิดมาจากอะไร มีปัจจัยอะไรทำให้ราคาไฟฟ้าปรับขึ้นลง เรามีคำตอบให้ทุกคนครับ โดยเริ่มต้นจาก สาม กลุ่มคนที่สำคัญ ได้แก่ หนึ่ง ผู้กำหนดนโยบายด้านไฟฟ้า คือคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ หรือกพช สอง ผู้กำกับดูแล จะมีคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือที่เรียกว่ากกพ เป็นผู้คิดหลักเกณฑ์ต่างๆ ตามแนวนโยบาย รวมทั้งกำกับดูแลค่าไฟฟ้าให้มีราคาที่เหมาะสม เป็นธรรม และ สาม ผู้ที่ประกอบกิจการไฟฟ้า ได้แก่ การไฟฟ้าทั้ง สาม แห่ง ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการหลักในการจัดหาและส่งไฟฟ้า เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ และรู้หรือไม่ว่าในทุกรอบบิลเราต้องจ่ายค่าอะไรในบิลค่าไฟฟ้าบ้าง มาดูกันเลยครับ ส่วนแรกได้แก่ ค่าไฟฟ้าฐาน ซึ่งจะกำหนดเป็นอัตราคงที่เป็นเวลาประมาณ สามถึงห้า ปี กำหนดเป็น สอง อัตรา อัตราแรกคือ ค่าพลังงานไฟฟ้า จะคิดจากต้นทุนในการก่อสร้างโรงไฟฟ้า ระบบส่งไฟฟ้า ค่าเชื้อเพลิง และค่าใช้จ่ายต่างๆที่คงที่ระดับหนึ่ง มาเป็นอัตราต่อหน่วย เพื่อเก็บเงินตามหน่วยการใช้ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจริงของเราในแต่ละเดือน อัตราที่สอง คือ ค่าบริการรายเดือน จะคิดมาจากต้นทุนประจำที่เกิดขึ้น ซึ่งจัดเก็บเป็นอัตราคงที่ทุกๆเดือน แม้ว่าจะไม่มีการใช้ไฟฟ้าเกิดขึ้นก็ตาม ส่วนที่สอง คือ ค่าไฟฟ้าผันแปร หรือที่เรียกว่าค่า เอฟ ที ได้นำมาใช้เพื่อเป็นนกลไกในการปรับค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นหรือลดลง ให้สะท้อนต้นทุนค่าเชื้อเพลิง ค่าซื้อไฟฟ้า และค่าใช้จ่ายตามนโยบายของภาครัฐที่เกิดขึ้นจริงทุกๆ สี่ เดือน ซึ่งเป็นได้ทั้งบวกและลบ ตามราคาต้นทุนจริงในการผลิตไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงไปจากค่าไฟฟ้าฐาน และส่วนสุดท้ายคือ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งจัดเก็บตามกฎหมาย เนื่องจากไฟฟ้าถือเป็นสินค้าและบริการชนิดหนึ่ง ผู้ใช้ไฟฟ้าจึงต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเพื่อให้การปรับเปลี่ยนค่าไฟฟ้าสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง โปร่งใส ตรวจสอบได้ กกพ จึงได้แต่งตั้ง คณะอนุกรรมการกำกับดูแลอัตราค่าพลังงานและค่าบริการ ซึ่งมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง มาช่วยกันดูแลต้นทุนการผลิตไฟฟ้าด้วย โดยการปรับค่า เอฟ ที แต่ละครั้งนั้น จะมีเหตุผลที่อยู่บนหลักความจริงของต้นทุนการผลิตไฟฟ้าที่ปรับตามปัจจัยเศรษฐกิจต่างๆ เริ่มจากปัจจัยภายนอกประเทศ ได้แก่ ราคาเชื้อเพลิงในตลาดโลก อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ โดยราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ขึ้นลง จะทำให้ค่า เอฟ ที ปรับขึ้นลงไปในทิศทางเดียวกัน แต่จะปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงในสัดส่วนที่น้อยกว่า นั่นเป็นเพราะว่าประเทศไทยมีการพึ่งพาน้ำมันในการผลิตไฟฟ้าเพียงร้อยละหนึ่ง สำหรับราคาก๊าซธรรมชาติจากแหล่งภายในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน จะอ้างอิงราคาน้ำมันเตาประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ โดยจะเปลี่ยนแปลงตามหลังราคาน้ำมันอย่างน้อย หกถึงสิบแปด เดือน ขึ้นอยู่กับสัญญาซื้อขายก๊าซธรรมชาติแต่ละแหล่ง นอกจากนั้น ราคาถ่านหินที่ขึ้นหรือลง ก็ถือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ เนื่องจากประเทศไทยมีการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินนำเข้าราวร้อยละสิบ และอีกหนึ่งปัจจัยคือ อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ โดยอัตราแลกเปลี่ยนที่อ่อนค่าลง หนึ่ง บาทต่อเหรียญสหรัฐ จะส่งผลทำให้ค่า เอฟ ที เพิ่มขึ้น ห้าถึงหก สตางค์ต่อหน่วย สำหรับปัจจัยภายในประเทศที่สำคัญคือ สัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า แม้ว่าเราจะมีการใช้เชื้อเพลิงที่มีต้นทุนถูกที่สุด แต่เมื่อใดที่เกิดปัญหาภัยแล้ง น้ำในเขื่อนมีน้อย หรือมีการหยุดซ่อมบำรุงโรงไฟฟ้าที่ใช้ลิกไนต์และถ่านหินนำเข้า ส่งผลให้ต้องใช้เชื้อเพลิงต้นทุนสูงขึ้น เพื่อผลิตไฟฟ้าทดแทนเช่นกัน นอกจากนี้ การดำเนินงานตามนโยบายรัฐก็ถือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มีผลทำให้ค่า เอฟ ที เพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา กกพ ได้ปรับลดค่า เอฟ ที ตามราคาน้ำมันในตลาดโลกรวม สาม ครั้ง รวมลดลง ยี่สิบสองจุดหกสอง สตางค์ต่อหน่วย จะเห็นได้ว่าการขึ้นลงค่าไฟฟ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะครับ ดังนั้นหากเราไม่อยากมีภาระในการจ่ายค่าไฟฟ้า วิธีง่ายๆคือ ใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด เพื่อช่วยสร้างความมั่นคง และยั่งยืนทางด้านพลังงานให้กับประเทศของเราต่อไปครับ ถ้าคุณรู้จักไฟฟ้า แล้วคุณจะรักไฟฟ้า